สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา
ทำอะไรครับ
ทำแปลงเกษตร
นะครับ มาดูกัน วันนี้เราจะทำแปลงปลูกผักอะไรครับ
ปลูกผักบุ้งนะครับ
ปลูกผักบุ้งนะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังพรวนดินขึ้นมาเป็นกองครับ
เออ ตอนนี้เราปรับหน้าดินครับ พรวนดินอยู่ครับตอนนี้
อ้าว ขี้วัวหายไปไหนหมดอ่ะ
เราเทขี้วัวใส่แล้วนะครับ นี่กระสอบขี้วัว เดี๋ยวถ้าเราพรวนดินเสร็จเราก็จะไปซื้อเมล็ดผักบุ้งมาปลูก
ติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังผักลงนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เด็กๆกำลัง
รวยแน่ ถ้าแม่ไม่ว่า
ตอนนี้เรามาหว่านเมล็ดพืชกันนะครับ นี่กำลังลงเมล็ดผักนะครับ เด็กๆกำลังหว่านเมล็ดผักบุ้งนะครับ เราใช้การขีดร่องนะครับ เพื่อจะให้มันไม่แย่งอาหารกันนะครับ ครับ อันนี้กำลังปลูกนะครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับเด็ก
สนุกครับ
เออ นะครับ อันนี้เป็นนอกจากเราจะมาเตะฟุตบอลนะครับ เราก็มาทำแปลงเกษตรก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเตะฟุตบอลนะครับ กิจกรรมนะครับ ให้เด็กๆได้ทำกันนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็ปลูกผักเสร็จนะครับ เราก็มีกำลังเพาะเห็ดนะครับ ตอนนี้เราเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ ก็จะไปให้เด็กๆได้ฝึกอาชีพนะครับ เสร็จหรือยังครับ
ครับ หลังจากที่เรา
หว่านเสร็จ
หว่านเมล็ดลงในดิน เราก็จะใช้คาดกลบดิน
อ่ะ เอาละครับ คาดกลบดินเลยนะครับ ปิดเมล็ดไว้
คาดออก คาดเลยครับ
ทำไมคุณ
ทำไมคุณช้าจัง
เล็งนานจังเลย เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเลย เอาเลยครับ
เร็วเร็วครับ เร็วเร็วเร็ว
เร็วครับ เร็วครับ
นี่ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆทุกคน นี่นะ โอ้ เล็งดีมากนะครับ ดูกำลังใจก็ล้นหลามครับ กองเชียร์เยอะมาก กองเชียร์ สู้ๆไหมครับ สู้ไหมครับ นะครับ วิถีเกษตรกรนะครับ ครู
เล่นทำไมเนี่ย นายจะเล่น
ขั้นต่อไปนะครับ เราจะเอาฟางมากลบหน้าดินนะครับ
ดูนะครับนี่
นี่ครับ
หลังจากนั้นทำยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นครับ
เราก็จะใช้
เราก็จะรดน้ำ
นะครับ ไม่ต้องรดเปียกมากไหมครับ
ไม่เปียกมาก
ไม่เปียกมากนะครับ พอประมาณนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องรดอีกนะครับ รดเลย
เสร็จแล้วครับ
ตลกจังเลยอันนี้
รดไปเลย รดไปเลย
เอ้ย
ทางนี้ด้วย
นี่ตอนนี้นะครับผักบุ้งก็ เริ่มงอกแล้วนะครับ ผ่านไป 4 วันนะครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย